สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวปลั๊กอินที่ชื่อว่า SSL Native Channel Strip ทู เป็นปลั๊กอินที่จำลองเสียงมาจาก SSL รุ่น เก้าพันเค ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำนานของ Mixer SSL ที่ให้โทนเสียงที่ทันสมัย คมชัด โดยเฉพาะ EQ ที่มีการ built-in มาให้ สอง แบบครับ ก็คือ E Series และก็ G Series นะครับทำให้เราสามารถเลือกใช้งานได้หลากหลาย และคอมเพรสเซอร์ที่มีเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะกลองหรือกีตาร์จะยิ่งสร้าง harmonic ให้กับเสียง ช่วยให้เสียงมีความพุ่งมากขึ้น และ Gate Expander ที่จะช่วยตัดเสียงรบกวนได้อย่างรวดเร็วครับ โดยฟังก์ชันเพิ่มเติมในเวอร์ชันปลั๊กอินนี้ จะมีระบบ Sidechain Compressor มาให้ และสามารถจัดเรียง chain ระหว่างฟิลเตอร์ EQ และ Dynamic ได้หลากหลายรูปแบบ และที่สำคัญถ้าจะให้ครบสูตรความเป็น Channel Strip เลย ก็จะต้องมีปุ่ม Pan Cut Solo และก็ Fader ครับทำให้เราเหมือนกับใช้งานตัว Mixer จริง ๆ อยู่ และยังมีปุ่มพิเศษสำหรับปรับความกว้างให้กับเสียงนะครับ จะช่วยทำให้เสียงตัวเครื่องดนตรีนะครับที่ผ่านตัว Channel Strip ตัวเนี้ยมีความกว้างมากขึ้นครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถควบคุมทุกปุ่มได้ผ่านตัว SSL UC1 นะครับที่เป็น Plugin Controller เพียงแค่เราเปิดตัว Channel Strip ทู ตัวนี้นะครับขึ้นมาใน track ที่เราต้องการ เราก็สามารถปรับแต่งเสียงตัวนี้นะครับผ่านตัว controller ของ ยู ซี วัน ได้เลยนะครับ ซึ่งปลั๊กอินตัวนี้นะครับเมื่อเราซื้อตัว SSL UC1 นะครับก็จะแถมฟรีมาให้กับตัวเครื่องเลยครับ